B-Sure QR จากธนาคารกรุงเทพ คู่ใจนักช็อป คู่คิดร้านค้า จะร้านเล็ก ร้านใหญ่ ไล่ตั้งแต่ตลาดสด รถเข็น ห้องแถวก็ขายง่าย รับจ่ายไวด้วย QR Code ครอบคลุมทุกรูปแบบการชำระเงิน เรียกว่ารับได้ทุกอย่างจริง ๆ เริ่มจาก BeMerchant Solution ที่มาพร้อมฟีเจอร์เด็ด ทั้ง Push Notification จ่ายปุ๊บ รู้ปั๊บ ทุกการรับจ่าย ตรวจสอบได้ทุกความเคลื่อนไหว หรือจะสรุปยอดก็ทันใจ จบง่ายในแอปเดียว และ BeMerchant สามารถรับบัตรจากมือถือได้ด้วย ใหม่สุด ล้ำสุดของจริง แล้ว BeMerchant Solution รับอะไรได้บ้าง ไปดูกัน
สวัสดีค่ะพี่เทพ
สวัสดีจ้าจ้าจ๋ามาจ่ายบัตรเครดิตจ้ะ
แล้วร้านมือถือพี่เป็นยังไงบ้างคะ ขายดีไหม
ก็โอเคนะแต่หลังๆแบบชอบมีลูกค้ามาถามเรื่องแบบ QR code อะไรอย่างเงี้ยพี่เองก็ทำไม่เป็นอ่ะจ้าจ๋าสอนพี่หน่อยสิ
มาเดี๋ยวจ๋าสอนให้ ใช้แอป BeMerchant รับพร้อมเพย์ง่ายๆ ผ่าน mobile banking ใช้แอป BeMerchant รับพร้อมเพย์ง่ายๆ ผ่าน mobile banking
โอ้โห ดีเลยอย่างนี้เสร็จแล้วเย็นนี้ไปทานข้าวกับพี่ไหมอ่ะ
diet อยู่ค่ะ
แบบที่ทุกคนฮิตใช้กันทั่วบ้านทั่วเมือง นี่เลย ลูกค้าจ่ายด้วย QR Code พร้อมเพย์ผ่านแอปพลิเคชันบัวหลวง mBanking หรือ Mobile Banking ของทุกธนาคาร โดยการสแกน QR Code จากป้ายเต็นท์การ์ด หรือบนแอปพลิเคชัน BeMerchant ร้านค้าจะได้รับการยืนยันรายการกับ Push Notification ที่แอป BeMerchant ทันที ได้เฮกันทั่วหน้าไม่ต้องพกบัตรติดกระเป๋าตังค์แล้วจ้า เพราะมันโหลดเข้าไปอยู่ในมือถือเรียบร้อย หรือเรียกว่าบริการ BeWallet สมัครง่ายๆ เพียงโหลดแอป BeWallet แล้วกรอกอีเมล ใส่ข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลบัตร กรอกรหัส OTP ที่ได้รับจากเบอร์มือถือที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคาร แค่นี้ก็พร้อมจ่ายด้วย BeWallet แล้ว โดยการสแกน QR Code จากป้ายเต็นท์การ์ด หรือบนแอปพลิเคชัน BeMerchant ร้านค้าจะได้รับการยืนยันรายการกับ Push Notification ที่แอป BeMerchant ได้ทันที
ทั้งหมด590 บาทครับ
จ่ายด้วยบัตรครับ
ได้เลยร้านพี่มี BeMerchant รับจ่ายได้ทุกอย่างสแกนเลย
เรียบร้อยครับ
โอเคเรียบร้อยขอบคุณมากนะครับ
พี่เมื่อกี้ทำอะไรกันอะ
จ่ายด้วยบัตรผ่าน QR code ไง
แต่เมื่อกี้เขาใช้มือถือนะพี่แต่เมื่อกี้เขาใช้มือถือนะพี่
ใช่ ใช่
แต่เมื่อกี้เขา
ใช้มือถือไงครับ
จ่ายได้ด้วยเหรอพี่
จ่ายได้ดิ แค่ใช้แอป BeWallet ก็เหมือนใช้บัตรจริงเนี่ยแหละ สะดวกขึ้นไม่ต้องพกบัตรแข็งโหลดเข้ามือใส่มือถือ จบเลย
งั้นผมเอา power bank อันหนึ่ง
จัดไปน้อง
จ่ายด้วย BeWallet
โหลดเลยแอป BeWallet
เจ๋ง
สรุปช่องทางการรับชำระเงินของ BeMerchant Solution สามารถรับได้ทั้งพร้อมเพย์จากบัวหลวง mBanking หรือ Mobile Banking ของทุกธนาคาร และรับบัตรจากแอปพลิเคชัน BeWallet มาดูที่ฝั่ง EDC Solution กันบ้าง เครื่อง EDC นอกจากจะรับบัตรได้ตามปกติแล้ว ยังรับการจ่ายเงินด้วย Mobile Banking ของทุกธนาคารได้ด้วย QR Code on EDC และยังรับ Alipay และ WeChat Pay ของลูกค้าชาวจีนได้อีกด้วย เป็นยังไง มาดูกัน
ทั้งหมด 70 บาทค่ะ
ผมลืมกระเป๋าตังค์อะครับ เดี๋ยวผมกลับบ้านแป๊บนึง
คุณลูกค้าคะ มี mobile banking ไหมคะ
มีครับ
คุณลูกค้าสามารถจ่ายผ่านเครื่อง EDC ได้เลยค่ะ
แต่ไอเครื่องนี้มันรับแต่บัตรไม่ใช่เหรอครับ
แต่เครื่องนี้
รับแต่บัตร รับแต่บัตรไม่ใช่เหรอครับ
นอกจากคุณลูกค้าจะสามารถชำระผ่านบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตได้แล้วเนี่ย คุณลูกค้ายังสามารถสแกน QR code จ่ายผ่าน mobile banking ได้ด้วยนะคะ
ดีครับงั้นจ่าย mobile banking ครับ
คุณลูกค้าสามารถสแกน QR code ได้เลยค่ะ ชำระเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคครับ
ลูกค้าคะ ลูกค้า
สะดวกสำหรับคนขี้ลืมไม่ได้เอากระเป๋าตังมา จ่ายด้วย QR Code พร้อมเพย์ผ่านแอปพลิเคชันบัวหลวง mBanking หรือ Mobile Banking ได้ทุกธนาคาร ด้วยการสแกน QR Code บนสลิปหรือ QR Code ที่หน้าจอเครื่อง EDC โดยร้านค้าจะได้รับการยืนยันการทำรายการผ่าน sales slip เหมือนกับการรับบัตรเลย
อ้าวจ๊ะจ๋า
อ้าวพี่ครีม เป็นไงบ้าง ตั้งแต่เครื่อง EDC รับ QR code ได้ง่ายเลยใช่ไหม
QR code นี่ดีมากๆเลยนะ เมื่อวันก่อนอ่ะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเขามาที่ร้าน เขาวางของปุ๊บใช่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 ก็อยู่อย่างเงี้ย อ๋อ อยากจ่ายตังค์เลยชี้ไปที่ป้าย Alipay WeChat Pay เท่านั้นแหละเขาหยิบมือถือขึ้นมาเปิดแอปพลิเคชันปุ๊บ สแกนปั๊บ จ่ายจบเลย ง่ายมากๆ
อืมพี่ยังดียังมีตัวช่วยในการขายจ๋าเนี่ยสิไดเอทก็ต้องหาตัวช่วยเอง ต้องใช้เจ้านี่ช่วยแล้วเนี่ย คิดเงินเลยค่ะ ยังไม่หมดค่ะ Diet อยู่ค่ะ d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 iet อยู่ค่ะ
คนเดียวเหรอคะ
คนเดียวค่ะ ไม่อ้วนค่ะ
โดนใจนักท่องเที่ยวจีน ด้วยการรับ Alipay และ WeChat Pay ชำระเงินได้ง่ายๆ ด้วย QR Code ผ่านเครื่อง EDC รวดเร็วทันใจไม่ต้องทอน สรุปช่องทางการรับชำระเงินของ EDC Solution สามารถรับได้ทั้งบัตรเดบิตและบัตรเครดิต รับด้วย QR Code ผ่าน Mobile Banking ของทุกธนาคาร รวมถึงรับ Alipay และ WeChat Pay ของลูกค้าชาวจีนได้อีกด้วย
อ้าวพี่เทพ วันนี้มาทำอะไรคะ
จ้าจ๋าสวัสดีจ้าวันนี้จะมาปรึกษาเรื่องโอนออนไลน์เนี่ยแหละ
ไหนเป็นยังไงเนี่ยลองเล่าให้จ๋าฟังซิ
เหมือนลูกค้าเขาไม่ค่อยกล้าโอนกันน่ะอาจจะแบบไม่ไว้ใจหรือว่าอะไรก็เลยจะมาคุยว่ามันมีวิธีอะไรบ้าง
จ๋าแนะนำนี่เพียงแค่พี่เทพสมัครเป็นร้านค้ารับบัตรออนไลน์ หรือ iPay ช่องทางการจ่ายเงินที่รับได้ทั้งบัตรเครดิต
อืม
บัตรเดบิต รับสแกน QR Code ผ่าน Mobile Banking ของทุกธนาคาร นอกจาก
เดี๋ยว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  เหนื่อยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา
นี้ยังแก้ปัญหาสำหรับคนที่ไม่กล้าโอน เพราะปลอดภัย ลูกค้าสบายใจแน่นอนค่ะ
อืม รักเลยอ่ะ
จาก iPay เหรอคะ
และอีกหนึ่งช่องทางการรับจ่ายอย่าง Merchant iPay การรับชำระเงินทางอินเทอร์เน็ตที่รับได้ทั้งบัตรเครดิต บัตรเดบิต และรับสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันบัวหลวง mBanking หรือ Mobile Banking ได้ทุกธนาคาร เพิ่มโอกาสในการขายให้ร้านค้าออนไลน์ไปอีกขั้น ที่สุดของบริการจากธนาคารกรุงเทพ BeSure QR คู่ใจนักช็อป คู่คิดร้านค้า อยากให้ทุกคนได้ใช้ เชียร์สุดใจไปเลย